ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับจากเดิมที่เราได้อัปเดตไว้นะครับราคาก็มีแนวโน้มพุ่งขึ้นมาจริงๆนะครับในส่วนของราคาที่ 0.0060 บาทนะครับแต่ไม่สามารถนะครับยืนเหนือแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ราคาปรับตัวร่วงลงมาอีกครั้งนะครับที่ราคา 0.00 ประมาณ 53 บาทนะครับณจุดแนวรับจุดที่1นะครับแต่ก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งนะครับก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาอัปเดตแนวโน้มกันต่อนะครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวรับนะครับของ Luna Classic นะครับเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับสำหรับแนวรับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0053 บาทนะครับแนวรับจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0048 บาทนะครับแนวรับจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับแนวรับจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับแนวรับจุดที่5ก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับแนวรับจุดที่6ก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับและแนวรับจุดที่7ก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับก็มาดูในส่วนของฝั่งแนวต้านกันบ้างนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0060 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0069 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0075 บาทนะครับและแนวต้านจุดที่4นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0088 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับ ครับก็ในส่วนของฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นราคาในส่วนของราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆดูควบคู่กันไปนะครับสำหรับบาทไทยและดอลลาร์นะครับโอเคนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มของ Luna Classic นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับครับก็ในส่วนของจุดแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับสำหรับ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของการวิ่งของกราฟนะครับสำหรับแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็ในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดราคานะครับมีแนวโน้มทะลุขึ้นมายังจุดแนวต้านที่ 0.0060 บาทขึ้นมาอีกครั้งนะครับก็ในส่วนของการปรับตัวของกราฟก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับก็จะปรับตัววิ่งขึ้นมานะครับตามเส้นนะครับสีขาวที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับก็จะทะลุขึ้นมายังจุดแนวต้านที่ 0.0060 บาทนะครับและปรับตัวขึ้นมายืนเหนือเส้นสีขาวนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมายังจุดเส้นสีน้ำเงินนะครับที่ราคา 0.065 บาทนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็โดยรวมของกราฟนะครับก็จะวิ่งขึ้นมาประมาณนี้นะครับสำหรับรูปแบบแนวโน้มของกราฟนะครับครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ครับสำหรับในจุดแนวโน้มเทรนขาลงนะครับก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับยังมีแนวโน้มเป็นเทรนขาลงนะครับ ยังปรับตัวลงมาอีกนะครับในส่วนของจุดแนวโน้มการปรับตัวของกราฟนะครับก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับราคานะครับก็จะปรับตัวนะครับวิ่งลงมาตามเส้นสีขาวนะครับที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับและจะทะลุลงมานะครับยังจุดแนวรับจุดที่1นะครับที่ 0.0053 บาทนะครับก็หลังจากกราฟนะครับมีแนวโน้มปรับตัวลงมาได้นะครับก็ในส่วนของแนวรับจุดต่อไปนะครับก็จะอยู่ที่ 0.0048 บาทนะครับซึ่งก็เป็นแนวรับจุดที่2นะครับก็โดยรวมการปรับตัวของกราฟนะครับสำหรับแนวโน้มเทรนขาลงนะครับก็จะวิ่งผ่านจุดแนวรับนะครับจุดที่1ที่ราคา 0.0053 บาทนะครับและแนวรับจุดที่2ที่ 0.0048 บาทนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับแนวโน้มการปรับตัวของกราฟนะครับก็ขอให้ราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับก็ต้องมาลุ้นติดตามกันต่อไปนะครับว่าเหรียญ Luna Classic นะครับจะมีแนวโน้มระเบิดราคาอีกครั้งหรือเปล่านะครับจะมีแนวโน้มพุ่งขึ้นไปอีกครั้งหรือเปล่านะครับก็ในส่วนของ การอัปเดตของคลิปล่าสุดนะครับที่เราได้อัปเดตกันไปนะครับในส่วนของราคานะครับก็สามารถทะลุขึ้นมาได้นะครับแต่ไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านจุดนี้ได้นะครับก็ทำให้ราคาก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวลงมาซะก่อนนะครับ ก็เสียดายนะครับน่าเสียดายนะครับราคาต้องจริงๆนะครับราคาต้องผ่านณเส้นจุดตัดนะครับเส้นสีน้ำเงินจุดนี้นะครับเด้งขึ้นไปนะครับณแนวต้านต่อไปนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันอีกครั้งนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับว่าจะปรับตัวไปยังทิศทางไหนนะครับโอเคนะครับสำหรับในการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมแนวโน้มกันเรื่อยๆนะครับก็จะมาพูดคุยในส่วนของแนวโน้มแนวรับแนวต้านนะครับในส่วนของเหรียญ Luna Classic นะครับก็ขอคนละ1ไลค์นะครับสำหรับในส่วนของจุดการอัปเดตของผมนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับการทำคลิปวิดีโอนะครับ โดยรวมของคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็สำหรับการอัปเดตนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับในส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับโอเคนะครับก็ท้ายคลิปนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ขออวยพรให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ